นานๆทีผมจะได้ออกจากบ้านนะครับ ยิ่งถ้าเป็นงานของ pumpkin เป็นแบรนด์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย ผมไม่พลาดแน่นอนครับงานแบบนี้สำหรับงาน Grand Opening MEGA HOME ที่สาขาบ่อวินนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาเดินชมสินค้าที่บูธของ pumpkin ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่ผมไปเดินดูสินค้าเนี่ยจะไม่ได้มีการจัดเรียงแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะวางอยู่บน shelf ที่เป็นชั้นๆนะครับ และข้อเสียสำหรับผมก็คือเวลาที่เราไปทดลองใช้มันยากบางตัวเนี่ยหนักๆ และวางอยู่สูงๆเนี่ยคือไม่มีอารมณ์จะลองใช้แล้วครับ ผมเลยมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่อาร์ตซึ่งจะดูในส่วนของเครื่องมือช่างและก็งานสวนครับ ซึ่งจริงๆแล้วทาง MEGA HOME เนี่ยเขามีการปรับปรุงและก็พัฒนาการเรียงสินค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ และเหตุผลหลักๆ ที่จัดเป็น shop เครื่องมือแบบนี้คือ เพื่อเวลาที่เราไปซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือเนี่ยมันสะดวกครับ มีการจัดเป็นโซน ถ้าเราเดินเข้าไปใน shop เนี่ยจะรู้เลยครับว่าจะซื้ออะไรบ้าง ไม่ต้องเดินวนไปวนมาครับ ซึ่งเอาตรงๆผมก็รู้สึกแบบนั้นนะตอนที่เดินเข้าไปครับอารมณ์มันเหมือนต้องซื้อต่อเนื่องครับอันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะแต่บรรยากาศมันชิลครับถึงคนจะเยอะแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดครับเดี๋ยวเรามาเดินดูสินค้าของ pumpkin ที่มีอยู่ในบูธกันครับต้องบอกว่าหลาย ๆ ตัวที่เกี่ยวกับงานไม้เนี่ยผ่านมือผมมาแทบจะทุกตัวแล้วนะครับซึ่งในบูธไม่ได้มีแค่เครื่องมืออย่างเดียวนะครับพวก accessory ต่างๆ ใบตัดเหล็กตัดไม้อย่างเงี้ยจะมีครบเลยนะครับงานเชื่อมงานเจาะก็จบที่นี่ได้เลย หรือจะเป็นพัดลมเราก็สามารถจัดตามงบเราได้นะครับก็เอาไว้ใช้ตอนที่เราทำงานในสถานที่ที่อากาศมันไม่ถ่ายเทอย่างเงี้ยครับและปั๊มลมตัวโปรดของผมไปเจอที่ไหนก็ต้องแวะชมครับตัวนี้เวลาเรามาเดินชมสินค้าในบูธแบบนี้ข้อดีมันก็คือ เราจะซื้ออะไรเครื่องมือตัวเนี้ยมันต้องคู่กับอะไรต้องซื้อยังไง จะมีพนักงานคอยแนะนำเรานะครับมันทำให้เราอ่ะไม่เสียเวลาในการทำงาน และ pumpkin เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีเครื่องมือแทบจะครอบคลุมทุกอย่างทุกงานเลยครับราคาก็กลางๆ อันนี้รีวิวจากผู้ใช้งานจริงอย่างผมนะใครที่ต้องการสินค้าหรือเครื่องมือของ pumpkin เนี่ยก็สามารถมาเดินเลือกชมเลือกซื้อได้ที่ MEGA HOME สาขาบ่อวินนะครับมีอะไรให้เล่นเพียบเลย